สวัสดีครับเอ่อ เจ เอส Mechanic นะครับ วันนี้จะมารีวิวปืนลมนะครับ ห้าเก้าสามศูนย์ เอ็น นะครับ รุ่นโมเดลเดิมนะครับ ของเราก็คือตัวนี้ แต่วันนี้เราเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ เป็น เจ เอส เอ็ม นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเช่นเดิมครับ เราจะมาเทียบกับรุ่นทั่วไปในท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันก่อนเลยนะครับ รุ่นเดิมนะครับ ในกำลังลมที่เท่าเท่ากันนะครับ ระยะเท่ากัน กำลังลมที่ออกนี่คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองในส่วนของ เจ เอส เอ็ม นะครับผม อ่า รุ่น ห้าเก้าสามศูนย์ นะครับผม สังเกตลมนะครับ อ่า อันนี้ระยะที่เท่ากันเลยนะครับ ความแรง สองร้อยสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ แรงกว่านะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อผ่านทางเพจได้เลยนะครับ เจ เอส เอ็ม นะครับ ห้าเก้าสามศูนย์ เอ็น ขอบคุณครับ